สวัสดีครับ พบกับ Duck DIY ทำไม่ได้เหมือนเป็ด Do Everything We Can สำหรับวันนี้ก็จะมาแกะกล่องดูมีด พับราคาถูกที่สุดครับผม ที่เคยซื้อมา สำหรับมีดพับเล่มนี้นะผมซื้อมา ราคาแค่ สี่สิบห้า บาทนะผม รวมส่งแล้วนะผม ถือว่าเป็นมีดพับที่ราคาถูกที่สุดที่ผมเคยซื้อมานะผม แต่เขาก็ระบุนะผมว่าเป็นเหล็ก เหล็กสแตนเลส สาม ซี อาร์ นะผม ก็ถือว่าเป็นสแตนเลสที่เกรดก็ไม่สูงนะผม แต่ก็ ยังดีที่เป็นสแตนเลสนะผม ก็พอใช้ได้นะผม มีดทำครัวบางเล่มก็ยังมีเกรด สาม ซี อาร์ เหมือนกันนะผม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะผม ตัวด้าม ก็เป็นสีดำนะผม มีลวดลายอย่างที่เห็นนะผม ตัวด้ามนี้ก็ทำมาจากพลาสติกนะผม สีดำนะผม แล้วก็มีรูร้อยเชือกอยู่ด้านท้ายด้วยนะผม ข้ามมาฝั่งนี้ก็มีคลิปนะผม เป็นคลิปที่อยู่ด้านบนนะผม ย้ายตำแหน่งไม่ได้นะผม คลิปอยู่เฉพาะฝั่ง ขวามือนะผม ตัวสันก็ ไม่มี back spacer นะผม ก็ง่ายต่อการทำความสะอาดนะผม ตัวคลิปก็แข็งแรงดีนะผม ระบบเปิดก็จะเป็นแบบ thumb stud นะผม เดี๋ยวเราไปดูใบมีดกันนะผม รูปทรงใบมีดก็เป็นทรง drop point นะผม ทรงอย่างนี้ถือว่า ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะผม รูปทรงอย่างนี้นะผม แล้วก็การเจียดจะเป็นแบบ hollow grind นะผม หลังคมก็จะบางนะครับผมทำให้ ตัดเฉือน สไลด์ซี่นะผม ง่ายขึ้นนะผม ที่จริงเขาน่าจะมียี่ห้อของเขาอยู่นะผม เพียงแต่ตัวหนังสือมันเล็กเกินไปผมอ่านไม่ออกครับผม แล้วก็มีโลโก้คล้ายๆตัว M W นะผม M ด้านบน W ด้านล่างครับผม แล้วก็มีตัวหนังสือแต่ว่าผมอ่านไม่ออกครับผม มองไม่เห็นจริง ข้ามมาฝั่งนี้ก็จะเป็น เปล่าๆนะผม ไม่มี ตัวหนังสือใดๆระบุครับผม งานคุณภาพในการผลิตผมว่าถือว่าค่อนข้างใช้ได้ทีเดียวครับผม ถ้าเปรียบเทียบกับราคานะผม ดูเรียบร้อยสวยงามดีนะผม อันที่จริงเล่มอย่างนี้ราคา สองร้อย สองร้อยห้าสิบ บาท ผมว่า น่าจะ ซื้อได้อยู่นะผมว่า แต่นี่ราคาแค่ สี่สิบห้า บาทนะผม เป็นมีดขนาดเอ่อ อี ดี ซี นะผม ขนาดพกพานะผม เดี๋ยวเราค่อยไปวัดขนาดกันดูอีกทีนึงนะผม รูปทรงใบมีดสวยงามเลยทีเดียวนะผม อืม ส่วนเหล็กที่ว่าทำใบมีดก็เป็น สาม ซี อาร์ นะผม ก็ อาจจะต่ำไปนิดนึงครับผม แต่ว่า งานเล็กๆทั่วไปอย่างเช่นเปิดกล่องกระดาษ ตัด เชือก เหลาดินสอ หรืองาน อี ดี ซี เล็กๆน้อยๆนะผม ผมว่าก็ไม่น่าจะมีปัญหานะผม น่าจะใช้งานได้อยู่ เดี๋ยวเราค่อยมาทดสอบความคมกันนะผม เอ่อ มาวัดขนาดกันนะผม ความยาว เอ่อ รวมนะผม อยู่ที่ สิบหก เซนติเมตรนะผม เฉพาะใบมีดก็อยู่ประมาณ ถ้าถึงคมก็เกือบเกือบ หกเซนครึ่งนะผม มีฟิง เอ่อ มี เอ่อ sharpening choice ด้วยนะผมตัวนี้ หกเซนครึ่งครับผม ตัวด้ามก็ประมาณ เก้า เซนติเมตรครับผม ก็เป็นมีด เอ่อ อี ดี ซี นะผม พกพาไปไหนมาไหนนะผม ความกว้างของมีดก็อยู่ที่ สองจุดห้า เซนติเมตรนะผม สันหนาก็อยู่ประมาณน่าจะ สองจุดห้า มิลลิเมตรครับผม อืม ก็ไซส์กระทัดรัดนะผม เหมาะกับการพกพา ไปลองทดสอบความคมดูนะผม ตัดกระดาษบางดูนะผม อืม ก็ตัดกระดาษเข้านะผม แต่ไม่ถึงกับคมเฉียบนะผม นะฮะ ก็ตัดกระดาษบางเข้าอยู่นะผม นี่ลักษณะการใช้งานมาเปิดกล่องครับผม ลองตัด พลาสติกรัดกล่องดูนะผม ก็ตัดขาดได้นะผมไม่มีปัญหาอะไรนะผม ก็ โอเคเลยทีเดียวนะผมกับราคานะผม สรุปนะผม สำหรับมีดพับราคา สี่สิบห้า บาทเล่มนี้นะผม ผมว่าค่อนข้างคุ้มค่าเลยทีเดียวนะผม แค่ สี่สิบห้า บาทนะผม ก็สามารถใช้งานเล็กๆน้อยๆทั่วไปได้สบายๆไม่มีปัญหาอะไรผม รูปทรงก็สวยงามดีนะผม แล้วก็คุณภาพในการผลิต ผมว่าโอเคเลยทีเดียวนะผม ไม่ได้ขี้เหร่อะไรเลยผม เรียบร้อย นะประกับประกอบอะไรสนิทดีหมดแล้วผม ถือว่าการผลิตยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะผม ก็ถึงแม้ว่าเหล็กที่ทำให้มีด จะเป็นแค่ สาม ซี อาร์ แต่ก็น่าจะเพียงพอสำหรับงานเล็กๆน้อยๆครับผมไม่น่ามีปัญหาอะไรครับผม โอเคครับส่วน action ก็ลื่นไหลดีนะผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ